ครับผม
พร้อมพร้อมค่ะ
พร้อมเป็นยังไงบ้างฮะช่วงนี้
นะช่วงนี้ก็ดีครับผม
เป็นยังไงบ้างหมาย
ฮะเป็นยังไงฮะ
หมายถึงอะไรอ่ะ
อ๋อ
เราอยากคุยเรื่องอะไรก่อน
พี่ก็เตรียมคำถามมาเยอะเลยนะ
เรา เราก็แปลเรื่องอะไรก่อนลูก
<laughs> ได้หมดเลยฮะ
อ่าไม่งั้นคุยเรื่องซีรีส์ก่อนเป็นไงบ้าง feedback
feedback ก็กระแสดีขึ้น เรื่อยๆเลยครับแบบทุกอี
ทุก อี พีเลยใช่ครับอย่าง
พี
อี พี ล่าสุดก็เจ็ดล้าน ว้าว
ยอดเทรนแบบว่าโอ้โหทุกคนแบบ
โหดมาก
สู้มากแบบนิวอะไรนะ
High New ใช่ไหม
ไอ้ได
นิวไฮ้ อาจจะสองอ่ะเป็นไงบ้างกระแสเป็นไงนะเมื่อกี้
กระแสก็ดีเลยครับผมได้แบบว่าแบบล่าสุดนี่คือแบบเจ็ดล้านได้แบบเป็นแบบ
เจ็ดละ
High New เลยใช่ครับ
เรารู้สึกไงบ้างเราเป็นหน้าพ่อครู คือศิษย์ไปก่อนอาจารย์อาจารย์ยังไม่มาแต่ศิษย์ไปก่อน
อะไร
ไปไหนอะครับผม
สิ
รีบกว่าแม้จะเป็นห้องเก็บของแต่เราเริ่มก่อนอาจารย์
ไม่มีนะครับเราเรา
หลักฐานมันอยู่มันอยู่ในเอ็ก
อ๋อหลักหลักฐานมันมีเหรอฮะ
เราต้องเปิดไหมอะหลักฐานเนี่ย
อาจจะไม่อาจจะไม่ต้องเปิดก็ได้
เป็นไงบ้างฮือฮามาก
อาจจะไม่เปิดดีกว่า
จริงเราก็ เราจะ insert เหรอ ก็จริงๆเรา มันก็ไม่ได้รีบหรอกครับแต่ว่ามันเราระลึกชาติได้พอดี
อ๋ออยู่ดีก็ระลึกขึ้นมา
เรา เราระลึกได้พอดี
ไม่มันมันอยู่ที่จังหวะ
จังหวะมันแบบมัน timing พอดีตอนนั้นว่าแบบ ยังไงดีนะสองคนด้วยอะไรเงี้ยนะครับ
ก็อย่างหลายคนมองว่าสถานที่มันไม่น่าเอื้อแต่ว่าเราก็เราก็ไปได้
ตอนแรกก็คิดอยู่ว่าแบบโหแคบมากเลยนะอะไรเงี้ยอืมแต่ก็
มันก็ไม่ได้แคบขนาดนั้น
จ้า
ก็อย่างน้อยก็วางเตียงได้
มัน เล่าให้พี่ฟังดิมันเป็นยังไงบ้างในฉากซีนนั้นน่ะการถ่ายทำเป็นยังไง
การถ่ายทำการถ่ายทำก็จริงๆการถ่ายทำก็ก็เป็นไปได้ราบรื่น
ราบรื่นครับ
ราบรื่นจริงๆก็คือทุกอย่างที่ทุกคนเห็นก็คือแบบมันถูกการบีบมาหมดแล้วถูกการออกออกแบบมามาหมดแล้วจริงๆครับก็
ใช่
เป็นเป็นอีกซีนที่เรารู้สึกว่าเราตั้งใจมากๆทั้งทั้งเราด้วยและทางทีมงานด้วยว่าอยากให้ภาพที่ออกมาทั้งหมดมันออกมาสวยออกแบบว่าดูแล้วมันเป็นแบบศิลปะด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
อืม
แต่ว่าเราดูแล้วก็ก็ออกมาตามที่เราแบบตั้งใจจริง
แปลว่าในฉากคือผู้กำกับต้องมาคุยกับเราว่า
ๆใช่ใช่
ดีไซน์ไม่ไม่ใช่ว่าดีไซน์ออกมาแบบไหน
ใช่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 
ใช่ใช่ใช่
เออ
ใช่ก็ออก
เรามีเสนอไหม
<laughs> อะไรนะฮะ
นั่นมันเขาต้องคุยกับเราอยู่แล้วเพราะมันในฉากมีเราแค่สองคน
ไม่ใช่หมายถึงว่าดีไซน์ออกมาแบบไหน
เออเขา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 บีบมายังไง
ก็
เอ็น ซี ของเราคู่เราเนี่ย
ของเราใช่ไหมครับก็ด้วยตัวตัวเราที่เป็นแบบ หนุ่มเนิร์ดมากๆที่แบบมันไม่ไม่เคยมันก็อาจจะแบบ จะมีความเขินมันจะมีอาจจะเป็นซีนหนึ่งที่แบบทุกคนน่าจะสังเกตเห็นที่แบบเราแบบ
อ่า
เขา
อะไร
<laughs> เราพูดอะไรได้บ้างเนี่ยเราก็เหมือนมันเขินนะแล้วเขาก็เหมือนดึงมือเราออกอะไรอย่างเงี้ยนะว่าเออไว้ใจเราเถอะอะไรอย่างเงี้ยนะใช่เราก็ก็ทำตามที่เขาแบบบีมาทุกอย่าง
ใครใครเขินกว่ากัน
เราเขินเราเขินกว่าเราเขินกว่า
ใน character เราเขินแต่ดูเราเหมือนเราพร้อมในเรื่องใน
อะไรใช่
character
หมายถึงเฟิร์สเหรอ
เออเฟิร์สหมายถึงว่า character ไม่ได้ยังเฟิร์สยังไม่พร้อม เป็นไงบ้างกับซีนนี้
อ๋อ
เจตนา
character เหรอฮะ
เออเขาบีบยังไงว่าใน เอ็น ซี อันเนี้ย
ก็บีฟแบบว่าแบบประมาณนี้
ประมาณไหน
แบบว่าภาพรวม
ประมาณไหนประมาณเขาอยากให้ character เราแบบไหน
เพราะเหมือนว่าในช่วงแรกเฟิร์สจะต้องเป็นคน
อ่าตอนนั้นเป็นยังไง
นำไปอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ก็เหมือนเขาบอกว่า เจดก็แบบพอทำเป็นบ้างแต่ก็ครั้งแรกเหมือนกันอันนี้ผมก็ยังงงอยู่จนถึงตอนนี้
ใช่ใช่แต่จะมีความกล้ามากกว่าโดยของชันวีทอะไรเงี้ยใช่
แต่ก็เรียกว่าแบบไทำลายแบบแตกแตนมากวันนั้นเออเราเป็นยังไงบ้างเราอ่าน
อุ้ย
feedback แล้วเราแบบรู้สึกยังไงเขินหรือยังไงบ้าง
ก็หลังจากอ่านก็จริงๆ จริงเขินนั่นเองไม่ได้อ่ะเขินตั้งแต่ดูเพราะว่า
เออ
อี พี เจ็ดเราดูกับแบบพี่ๆทุกคนในแบบ
ในโรงใช่
ในฮอลใช่แล้วแบบ คือขาผมไม่ติดพื้นเลยอะผมแบบว่าใช่เขินเขินมากแต่ก็ขอบคุณที่แบบทุกคนชอบชอบซีนนั้น
ได้เข้าไปดูไหมคะหมายถึงที่แฟนๆเขาแท็กมา
ดูฮะผมดูผมดู
ส่วนมากเขาจะแท็กฉากไหน
<laughs> อี พี เจ็ดใช่ไหมหมายถึง
เออโม moment ไหนเขาอยากจะ moment ไหน
อี พี ไหนที่ส่วนใหญ่เขาแท็กมาหาเรา
อ๋อนั่นไง moment นั่นไง
ส่วนใหญ่ก็ซีนหนึ่งที่แบบทุกคนแท็กมาบ่อยเลยก็คือซีนเต้นหน้าฮ้าน
อ่า
เพราะว่าแบบมีเพลงเพลงของเราด้วยอะไรเงี้ยใช่กับ กับซีนในห้องเก็บของด้วยอะไรเงี้ยก็หลายๆซีนจริงๆเขาแท็กมาหมดแหละ
ใช่
ครับ
แล้วพี่ถาม
ภาพรวม
โค้ชว่าคิดว่าในห้องเก็บของมันเป็นอุปสรรคมั้ย มันมันเกิดอะไรขึ้นเพราะว่านอกจากของมันเต็มมันร้อนหรือว่ามันยังไงมั้ยตอน
มันยุงครับ
ยุง
หลักๆเลยคือยุงแล้วแบบว่าเราถ่ายไปอย่างสมมติเราถ่าย
อ่า
cut แรกเสร็จ cut ต่อมาแขนเราแดงละ
อ่า
เนี่ยฮะเราก็ต้องมาคอยกบเงี้ยครับ
แดงเพราะว่ายุง
ใช่ครับผม
เออและอะไรต่อแล้วมันมันต้อง improvise มันหรือว่ายังไงคุยกันยังไง
ไม่ไม่ไม่มีเลยครับคือคือเล่นตามที่แบบ
อ่าเล่น ก็ตามบท
ได้ตามบทเลยใช่ครับ
ใช่ใช่ใช่
อันนี้เขินกันเอง
ครับ
เอา
เขิน งงไปหมดแล้วเออ
แต่แต่ก็แบบว่ามีเสียงเสียงแบบชื่นชมเราสองคนเยอะมาก
โอ้ยขอบคุณ
อุ้ยขอบคุณ
เออ
ครับผม
มากครับ
ในเรื่องนี้เนาะ
เราดูกี่รอบ
อืม
uncut
ผมไม่ดูเลย
ทำไมอ่ะ
ผมดูแค่ในโรงกับพี่ๆมันเขินดูแค่
เพราะอะไรอ่ะ
ตอนดูเอง
ซีนอื่น
ไม่เขาดูไม่ไหว
ดูไม่ไหวคือยังไง
จริงเหรอ
คือแบบปกติอะถ้าเป็น อี พี อื่นอะเขาจะดูหลายรอบเขาจะแบบเขาชอบดูอะไรเงี้ยดูหลายรอบแต่พอ
ใช่
อี พี นั้นเขาบอกเขาบอกผมว่าเขาไม่กล้าดู ไม่
มันเป็นยังไง
มันเขิน
มันเขินตรงไหนมันเขินตรงไหน
ลูกมัน
มันเขินทุกตรง
เออ
เออครับ
แล้วต้นดูกี่รอบ
นั่นเหรอนั่นก็ กลับมาดูคืนนั้นเลยอีกรอบหนึ่งมาเก็บ
อ่า
detail ว่าแบบเอ้ยมันมี detail ตรงไหนที่เราพลาดไปหรือเราหลุดไปที่แบบไม่ได้โฟกัสหรือเปล่าเพราะว่าตอนนั้นที่ดูในฮอลล์มันแบบเสียงกรี๊ดค่อนข้างดังอะไรเงี้ยกลับมาฟังเพลงที่ออกไปกลับมาดูซีน detail เล็กๆน้อยๆว่าแบบซีนท้ายกระบะเป็นยังไงซีนในห้องเก็บของแบบมีอะไรที่แบบ อ่าเราเล่นไปแล้วแล้วแบบเออเราเราชอบตรงไหนหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อ่ะเรื่องเพลงเนาะหลายๆคนแบบว่าได้ยินนิดนึง
ฮะ
แล้วเสร็จแล้วแบบเหมือนทุกคนรอค
ฮะ
เออยังไงซิพี่เติ้ลทำไมมันถึงแบบยังไม่ออกมาอะไรอย่างงี้
จริงๆจริงๆอ่าที่ทุกคนได้ฟังไปในในในซีรีส์ก็คือจะเป็น วันวันนั้นนะครับที่ไปอัดคือเสียงเรามันไม่ได้พร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์ที่ออกมาก็เลยแบบ อ่าเขาก็เลยบอกว่าให้เอาเนี้ยไปใช้ก่อนในซีรีส์เพราะว่าอยากให้เพลงเราออกแล้วในในฉากนั้นแต่ว่าตอนที่ไปอัดอ่ะคือเสียงยังไม่พร้อมก็เลยแบบยังไม่ได้อัดทั้งเพลงแต่ตอนนี้คือไปอัดใหม่แล้วเต็มเต็มทั้งเพลงแล้วก็จริงๆอีกไม่นานหรอกทุกคนก็ได้
พร้อมปล่อยเลยพรุ่งนี้ปล่อยเลย
อาจจะยังเพราะว่าล่าสุดนี้เพลงฮาริสกำลังจะปล่อยใช่ก็เลยแบบอาจจะต้องเว้นไปนิดนึงใช่
ซึ่งหลายคนก็ค่อนข้างจะดราม่านิดนึงที่เติ้ลได้ไปเห็นข้อความไหมคะเออแบบ
ดราม่าเรื่องอะไรนะฮะ
ว่าทำไมเพลงไม่มา
เอ๊ะเมื่อไหร่ทำไมเพลงไม่ออกสัก
อ่า เอา จริงๆจริงๆจริงใกล้แล้วล่ะครับเพราะว่าจริงๆก็คือเราก็อยากทำให้เพลงนี้ออกมาดีที่สุดเพราะว่า มันก็เป็นเพลงที่แบบทั้งทีมงานด้วยทั้งตัวเราด้วยตั้งใจที่อยากจะแบบให้ทุกคนได้แบบฟังเพลงนี้แบบ ที่มันเป็นเวอร์ชั่นที่ที่ดีที่สุดใช่ก็จริงๆก็ตอนนี้อัดเรียบร้อยแล้วแล้วก็ อีกไม่นานจริงๆนะว่าอีกไม่นานก็น่าจะได้ฟังได้ฟังจริงๆทุกคน
ได้ฟังยังคะเฟิร์สได้ฟังยัง
ฟังแค่ท่อนฮุกครับ
อ้าวทำไมล่ะคะ
พี่เต้ยไม่ให้ฟัง แล้วพี่เต้ยบอกว่ารอฟังทีเดียว
พี่เติ้ลไม่ให้ฟัง
ใช่
พี่เติ้ล
ทำไมอ่ะ ทำไมไม่ให้เราฟัง
เรารอเซอร์ไพรส์ทีเดียว
รอเซอร์ไพรส์ทีเดียว
สบาย
ต้นตอบผมยังไม่ได้ฟัง
ฟังแล้วฟังแล้วฟังแล้วฟังหลายวันมากแล้วน่าจะเป็น week แล้วนะ
งั้นก็รอเอ่อเพลงของเฟิร์สด้วยเนาะ
ฮะ อ่า
สี่ อี พี
เหลืออีกสี่ อี พี จะมาใน อี พี ไหน
เออ
อาจจะเป็นสิบสาม
สิบสามเลยแล้วสิบสี่ก็คือเป็นเพลง
ใช่ครับผม เป็นเพลงคู่
ค่ะที่เขากำลังติดติดกันว่าจะมีต่อหรือเปล่าก็คือเฟิร์สบอกแล้วว่ามีแน่ๆใช่ไหมคะ
อะไรนะฮะ
จะไม่จบที่ อี พี สิบสองจะมีสิบสามสิบสี่
มีสิบสามสิบสี่
เปิดพูดไปเรื่อยนะเอาดีๆ
อ่ะแสดงว่าเราก็ตั้งตารอได้ใช่ไหม
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีหรือเปล่ายังไม่
แสดงว่าที่เราเห็นในห้องเก็บของนั่นคือแค่เริ่ม
อันนี้อาจจะไม่รู้เหมือนกันนะ ผมไม่รู้เลยนี้เราไม่รู้เลยว่าหลังจากนี้จะมีอะไรเกิดขึ้น
การโกหกที่ตาขึ้นนี้พี่ว่าไม่ได้ลูก
พี่เติ้ลเราถ่ายจบเอ้ยเราถ่ายไปแล้วยังไม่จบนะเถอะ
เออ เอา
อ่า
เฟิร์สมันเฟิร์สไม่มีอีกไหมหลังจากนี้ไปต้องจับตามองฉากไหนหรือว่า
พี่จะเชื่อเฟิร์ส
อี พี ไหน
เท่าที่ผมอันนี้เนี่ยเท่าที่ผมเดานะผมว่า อี พี เก้าเนี่ยเป็น อี พี ที่น่าจับตามอง
อ่า
จับยังไงพี่ได้ตั้งตารอ
เพราะว่าเป็น อี พี ที่ทุกคนอาจจะต้องเสียน้ำตาของจริงอันนี้
อืม spoil ได้ไหมนิดๆหน่อยๆว่ามันยังไง
จะ
คือผมพูดได้แค่สองคำเท่านั้น
ว่า
ว่า
สะบัว
ว่าอะไร
อ่ะ อ่ะแล้วพี่เติ้ลเห็นด้วยกับน้องเห็นด้วยกับเขาไหมว่า
ผมผมคิดว่านะ อี พี เก้าหวาน หวานเลย
อ่าสะบัวเติมน้ำตาล
หมายถึงคู่เรา
ตัดขาเลย
เออหมายถึงคู่เราก็คือจะไม่ได้แบบแค่จับมือแล้ว
เออ
จับอย่างอื่นเหรอ
จะหวานแล้วจะหวานแล้วใช่ไหมไปถึงจะหวานแล้ว
ไม่เรา เรา สุดท้ายเราแบบต่อให้เราจะหวานกับเขาแค่ไหนสุดท้ายเราก็เป็นได้แค่เพื่อนอยู่ดี
อ๋อ
เห็นมะเห็นมีมนี้ที่มันตัดมะ
ใช่
มันตัดมาอยู่นั่นน่ะเป็นได้แค่เพื่อนเป็นได้แค่เพื่อน
ก็เรื่องจริงผมผมพูดเรื่องจริงแล้ว
หมายถึงเรื่องจริงในซีรีส์หรือว่าในเรื่องจริงในชีวิต
ในซีรีส์ในซีรีส์
เออ
ในซีรีส์
อ่ะแล้วในชีวิตอ่ะ
ในชีวิตเราเป็น เป็น partner เราเป็นพี่น้องกัน
ครับผม
มันมีโอกาสข้าม ไหมคะ
ไว้ เป็นแบบว่า
partner ชุบแป้งทอด
เออ
ถ้าพูดอย่างนี้พี่จะเข้าครัวเอแคร์นะ พี่แค่ใส่เสื้อเบอร์ห้าหกนะ
โอ้โห
อะยังไงป๊อปกับป๊อปกระเป๋ายังไง
ฮะ
ครับผม
ยังไง
ที่เขาถามไงว่าใส่เสื้อเบอร์ห้าหก
อ่า
อ๋อครับผม
เออเป็นยังไงแล้วก็ให้มาถามเราไง
ดีดีครับผมเลขสวยเลย
เลขสวย
ได้ครับ
ใช่ฮะ
แล้วหวยออกด้วยงวดนั้น
อ๋อใช่เออใช่ใช่ใช่
ใช่
อ่ะพี่เติ้ลขออนุญาตถามที่เจอเหตุการณ์คนตาม
อ๋ออ๋ออ๋อ
เออเล่าได้ไหมคะว่าตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้น
คือจริงๆเหมือนตอนนั้นนะครับเราก็เหมือนแบบกำลังนั่งรถตู้กลับคอนโดใช่ครับแล้วก็แบบรถตู้ก็คือกำลังจะจอดกำลังจะจอดที่ตรงแบบด้านหน้าแหละฮะแล้วก็เหมือนแบบอันเนี้ยเราก็ไม่ได้มองชัวร์ๆแต่ว่าคือเหมือนเขาก็เดินแบบตัดหน้ารถตู้ไปแล้วเหมือนเขาก็ เหมือนถือกล้องรอเราแบบลงจากรถเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับแล้วเขาก็เหมือนแบบหลังจากนั้นก็ เหมือนไปนั่งใต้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 คอนโดแหละครับแล้วก็ เหมือนก็ feel น่าจะแบบกรี๊ดอะไรเงี้ยใช่ใช่ใช่แต่ว่าตอนแรกเราก็ไม่มั่นใจว่าใช่หรือเปล่าว่าแบบอะไรเงี้ยแต่ว่าพี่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 รถตู้ก็บอกว่าแบบเออเหมือนมันจะใช่นะอะไร
คือเขามารออยู่แล้ว
เหมือนจะครับนั่นก็ไม่ชัวร์เหมือนกัน
แปลว่าเขาก็ต้องรู้อยู่แล้วว่าเราอยู่ที่นี่
ว่า อืมอันนี้ต้นก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขารู้อยู่แล้วหรือว่าเขาอยู่ที่นี่อยู่แล้วด้วยเหมือนกันก็ก็ไม่ก็ยังไม่ชัวร์เลยครับ
เคยเจอเขามาก่อนไหมคะ
ต้นน่ะไม่ได้มองหน้าเขาชัดๆใช่ครับแบบไม่ไม่พยายามไม่มองพยายามแบบเหมือนแบบก็ไม่ได้พยายามจะไปสบตาเขาว่าว่าเออเราอะไรนะ
ซึ่งหลังจากเหตุการณ์เนี่ยเจอเขาไหม
ไม่ไม่เจอแล้วครับหลังจากเหตุการณ์ก็
ไม่ไม่เจอ
ใช่ไม่ไม่เจอเลยหลังจากเหตุการณ์วันนั้นก็เราก็พยายามลงมาเราก็เช็คตลอดว่าแบบเออมีมีใครไหมหรือว่ามีใครรู้จักเราไหมอะไรเงี้ยก็ก็ไม่เจอเลย
เรื่องที่ห่วงที่สุด กับเหตุการณ์เนี้ยสิ่งที่เราห่วงที่สุดคืออะไร
จริงๆก็เอ่อคือเราก็ไม่อยากให้แบบว่าแบบมีพี่ๆคนไหนแบบตามเราไปถึงคอนโดอยู่แล้วเราก็แบบเราก็อยากได้ความเป็นส่วนตัวด้วยเพราะว่าเวลางานพวกเราสองคนก็เต็มที่จริงๆหรือแบบเวลาเราออกไปไหนแบบเจอแฟนพี่ๆแฟนคลับเงี้ยเราก็เราก็แบบทักทายทุกคนอยู่แล้วเราก็แบบเหตุการณ์นี้เราก็ไม่จริงๆเราไม่ได้อยากให้เกิดขึ้นเลยเพราะเราก็รู้สึกว่ามันก็เป็นพื้นที่ส่วนตัวของเราด้วยจริงๆรวมถึงทุกคนนั่นแหละใช่ครับก็ก็อยากให้แบบ ให้ให้ให้แบบ support กันจริงๆก็ตามงานอะไรอย่างนี้ดีกว่าอืม
เคยเคยเจอไหมคะเหตุการณ์แบบนี้
ไม่เคยครับอ๋อหมายถึงอ๋อเจอเรื่องพี่เติ้ลเนี่ยแหละครับ หมายถึง
เอาใหม่หมายถึงเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ไหม
เออ
แบบคน
ตาม
ไม่ใช่เธอเหตุการณ์
อ๋อหมายถึงแบบผมเคยโดนตามไหมเงี้ยเหรอครับ
เอ อ หรือเราไม่รู้ตัว
อาจจะไม่รู้ตัว
ผมอาจจะไม่รู
ตอนนี้จะตามอยู่ข้าง
้ตัวครับ
<laughs> เป็นผมแล้วแหละผมตามผมตาม
ๆเออ
คือ
นอกจากเพื่อนแล้วเป็นซาแซงด้วย
แปลว่า
<laughs>
แปลว่าจริงๆเฟิร์สเป็นคนแบบช่างสังเกตอะไรไหมอะ ไม่น่า
อาจจะยัง
อาจจะบางที
หมายถึงว่าพอมีพี่เติ้ลคอยดูแลเราก็เลย
อ่ะ อ่ะไม่งั้นไม่งั้นเฟิร์สอธิบายบางทีของเฟิร์สคือยังไง
อาจจะแบบว่าสมมติถ้าแบบมีคนมองแบบจ้องเราจริงๆเราถึงจะรู้สึกเงี้ยครับถ้าแบบถ้าเขาเนียนเราก็เราก็ไม่เห็น
ก็คือปกติก็คือ ไม่เจอ
ไม่ยังผมยังไม่เคยเจอ
ไม่ได้จะฝากบอกเขาไหมว่าเออถ้าเขาชื่นชอบเราจริงก็
ครับผมก็จริงๆถ้าชื่นชอบเราจริงๆชื่นชอบเติ้ลจริงๆชื่นชอบน้องจริงๆก็มาเจอกันที่งานติดตามกันที่งานดีกว่าแบบมาทักทายกันได้ไงเราก็แบบ เราจะแบบพยายามมองหาทุกคนอยู่แล้ว
อ่า
โอเคนะคะ
โอเคอ่ะปิดท้ายอยากฟังเติ้ลลองสักหนึ่ง
ครับผม
ลองให้สักหนึ่งท่อน
เพลงเพลงเพลงเติ้ลใช่ไหมครับ
ครับ
ว้าว
เออสักหน่อยสักหน่อย
ว่า
ไป
ไม่รู้เวทมนต์ใด สิ่งฉันให้ลอยไป มาทำให้หัวใจ ไม่เป็นเหมือนเคยไม่เป็นตัวเองแค่ได้อยู่ใกล้ เธอ นี่เรียกว่ารัก ใช่หรือเปล่า
ว้าว
นี่เขาขอรัดได้นะครับไม่เคยฟัง
ไหนบอกว่าไหนบอกไม่เคยฟังอ่ะ
เขาเคยฟังแค่ท่อนฮุกในในซีรีส์แค่นั้นเลย
เคยฟังแค่ท่อนฮุกเนี่ยแหละครับ ใช่แต่ว่าฟังหลายรอบแล้ว
อ่าไงล่ะ
เพลงตัวเองจำได้แบบนี้ไหม
ไงล่ะ
เพลงไหนนะ
ตัวเองอะจำ
ผมจำเนื้อได้ทั้งเพลงครับเพลงตัวเอง
อ่า
โอเคค่ะขอบ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผม
Welcome to Star Society.